สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่นีอีกแล้วนะคะพบกับพี่นีเนี่ยก็จะต้องมีรีวิวสินค้าคุณภาพมาอัปเดตให้นะคะเป็นสินค้าจากเกาหลีโดยเฉพาะเลยนะคะและเกาหลีแท้ๆ 100% ไม่ใช่ผลิตในไทยแล้วบอกว่าเกาหลีนะจ๊ะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะผลิตจากที่เกาหลีโดยเฉพาะเลยนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีจำหน่ายในไทยแล้วนะคะซึ่งหาซื้อได้ที่ตรงนี้เลย KORIKART นะคะซึ่งนี้คิดว่าเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายผิว sensitive นะคะหรือว่าผิวที่ขาดการดูแลบำรุงมานานนะคะสามารถใช้ได้เลยจะมีทั้งหมด3สูตรนะคะก็คือสูตรต้นชาสูตรใบบัวบกแล้วก็สูตรกาแลคโตสไมซิสค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปทีละสูตรดีกว่าเนาะซึ่งเขาจะมีวิธีการใช้ด้วยสามารถใช้ตอนเช้าได้สามารถใช้ระหว่างวันได้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงค่ะสูตรแรกนะคะจะเป็นสูตรต้นชานะคะสูตรนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะปลอบประโลมผิวนะคะหรือว่าผิวที่ไวต่อสิ่งเร้าภายนอกหรือว่าผิวที่มีรูขุมขนกว้างแล้วก็หน้ามันนะคะซึ่งสูตรนี้เนี่ยนี่ว่าเป็นสูตรมาตรฐานของคนเอเชียรวมถึงคนไทยด้วยนะคะนี่นะคะเขาจะมากล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เป็นตัวแกะให้ด้านบน นี่ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะตัวโลชั่นเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะเป็นสีชาๆเนาะเพราะว่ามาจากชาขาวนะคะหัวนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะบิดเปิดได้ แล้วก็จะมีซีลให้อีกทีนึงนะคะเปิดจุกออกได้เลยนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้2แบบนะคะทุกคนก็คือค่ะนี่ก็เตรียมสำลีมานะคะแล้วก็หยดใส่สำลีได้เลยนะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะคะเห็นไหมแล้วก็สามารถที่จะค่อยๆเช็ดหน้าได้เลยนะคะวิธีเช็ดของนี้ก็คือนี่จะเช็ดเบาๆแล้วก็ย้อนรูขุมขนนะคะเพื่อที่จะให้รูขุมขนนี้เล็กลงนะคะช่วยควบคุมความมันด้วยแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวสำหรับคนที่ผิวเซนซิทีฟไวต่อสิ่งเร้าภายนอกนะคะนี่จะใช้สูตรนี้แหละสำหรับวิธีการใช้นะคะก็คือหลังจากล้างหน้าปุ๊บนี้ก็จะเช็ดตัวนี้เลยก่อนที่จะทาครีมหรือว่าเซรั่มตัวอื่นๆนะคะเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยแล้วมันมีสีมีกลิ่นอะไรไหมอันนี้ก็คือธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็เป็นสีชาแล้วก็เป็นกลิ่นชาธรรมชาติด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปสูตรที่2กันดีกว่าสูตรที่2ของเราเนี่ยเป็นสูตรของใบบัวบกค่ะมาแล้วค่ะสำหรับสูตรที่2ของเรานะคะสูตรนี้นะคะจะเป็นสารสกัดจากใบบัวบกนะคะเหมาะสำหรับผิวไม่เรียบเนียนผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ผิวมีจุดด่างดำค่ะเหมาะกับตัวนี้เลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาแกะนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมแกะง่ายมากๆนะคะ นี่ เปิดออกมาปิ้งก็จะเป็นสีนี้นะคะ สูตรใบบัวบกเนี่ยอาจจะสีแบบว่า แรงกว่าชาวบ้านเขาสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นสารสกัดจากใบบัวบกจริงๆ ตัวนี้เนี่ยก็จะออกฤทธิ์นะคะ หลายๆอย่างเลยช่วยปลอบประโลมผิว ฟื้นฟูผิวที่ระคายเคืองนะคะ สร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ รวมถึงมีประสิทธิภาพในการลดความสร้างเม็ดสีเมลานินด้วยนี่เป็นยังไงล่ะ ทุกสูตรก็คือจะมีซีลแบบนี้นะคะ สะอาดแน่นอนนะคะ ถูกหลักอนามัยนี่ดมให้นี่ดมให้ทุกคนกังวลเรื่องกลิ่นใช่ไหมแต่ว่าไม่เลยค่ะ มันเป็นกลิ่นสมุนไพรซึ่งดีมากๆนะคะมานี่จะหยดให้ดูนะคะ หยดออกมาแล้วสีจะไม่เข้มมากนะคะสำหรับสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ สามารถใช้ได้ 3 เวลากันเลยทีเดียวตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะเทแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเช็ดผิวนะคะทำความสะอาดผิวแตะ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 ไปทำความสะอาดผิวนะคะ หรือถ้า ทุกคนมีปัญหาในเรื่องจุดตรงไหนอาจจะมีสิวนะคะ หรือว่ามีอาการแพ้มีผื่นขึ้นตรงไหนนะคะ สามารถที่จะแปะไว้ สมมุติว่าแก้มนี้เป็นผื่นใช่ไหมคะนี่สามารถที่จะแปะไว้แบบนี้ได้ พักใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะคะ เหมือนกับเป็นการมาร์กเฉพาะจุดได้เลยนะคะ สำหรับตอนกลางวันทำยังไงสำหรับตอนกลางวันนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนนะคะ หัวตรงนี้ให้เป็นหัวสเปรย์แล้วก็สามารถที่จะสเปรย์พ่นฉี่ใส่หน้าได้เลยระหว่างวันนะคะ ไม่มีปัญหาสามารถทับเครื่องสำอางได้เลยค่ะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ วิธีใช้ของเขาก็คือเพื่อนๆน่ะจะทาครีมตอนกลางคืนอยู่แล้วใช่ไหมคะ สามารถที่จะทาผสมลงไปได้เลยนะคะ ก็คือตักครีมขึ้นมาในอัตราส่วน1นะคะต่อ10นะคะ สามารถใช้อันนี้1ส่วนได้ผสมครีมแล้วก็ทาใบหน้าลงไปตามปกติ แล้วมันจะคล้ายๆกับ sleeping mask ได้เลยนะคะ สามารถที่จะปลอบประโลมผิวให้ผิวกลับมาดีเหมือนเดิมได้ค่ะ สูตรที่ 3 ของ From One นะคะ สูตรนี้จะเป็นโทนเนอร์ Galactomyces Ferment Filtrate นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวเราอะค่ะบำรุงเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นของผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวด้วย อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 30 ขึ้นนะคะ น่าจะเหมาะมากเป็นพิเศษ แต่ว่าคนที่ไม่ถึง 30 ก็สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทุกสูตรเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยเหมือนกันนะคะ อาจจะแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงนิดเดียวนะคะ ต้องสังเกตดีๆนิดนึงนะคะ อย่าหยุดผิดสูตรนะคะ อ่ะออกมาข้างในก็คือจะเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีอ่อนๆเหมือนสี Tea Tree Extract นะคะ คล้ายๆกันนะคะ ทุกคนคะทุกขวดจะมีปริมาณเท่ากันคือ 200 ml นะคะสำหรับวิธีใช้นะคะ สามารถที่จะหยดลงบนสำลีแบบนี้นะคะ ค่อยๆแตะผิวหน้าแล้วก็เพื่อทำความสะอาดได้นะคะ หรือว่ามาร์กเฉพาะจุดได้เช่นเดียวกันนะคะ มาร์กทิ้งไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะเปลี่ยนหัวสเปรย์นะคะ แล้วก็ฉีดระหว่างวันได้เช่นเดียวกันเพื่อบำรุงผิวหน้าไปด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะจะเหมือนกับสูตร Tea Tree Extract ค่ะทุกคนคือเราหยดบนสำลีนะคะแล้วก็ค่อยๆแตะเพื่อทำความสะอาดผิวหน้านะคะในจุดที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหย่อนคล้อยผิวไม่กระจ่างใสนะคะมีปัญหาตรงจุดไหนสามารถที่จะมาร์กไว้ได้สมมติมีปัญหาตรงจมูกผิวไม่สม่ำเสมอกันแบบนี้นะคะมาร์กทิ้งไว้ได้นะคะมาร์กทิ้งไว้ได้ แบบนี้นะคะง่ายมากๆแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัวสเปรย์เป็นฉีดระหว่างวันได้เช่นเดียวกันเหมือนกับสูตรอื่นๆเลยนะคะตัวนี้มีกลิ่นก็เป็นกลิ่นสมุนไพรทุกตัวเป็นกลิ่นสมุนไพรหมดเลยไม่ได้ใส่น้ำหอมนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่สีนะคะเพราะฉะนั้นผิวที่แพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะและสูตรนี้นะคะสามารถใช้ในตอนกลางคืนได้เช่นเดียวกันเลยค่ะก็คือครีมที่ทาประจำก่อนนอนนะคะให้ผสมตักครีมออกมาก่อนเนาะแล้วก็มาผสมบนฝ่ามือจะดีกว่านะคะอัตราส่วน1:10 เช่นเดียวกันค่ะทาเพื่อบำรุงผิวหน้าในช่วงกลางคืนนะคะใช้ทำหน้าที่แทน sleeping mask ได้เลยค่ะ สำหรับความพิเศษทั้ง3สูตรนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะทาตอนเช้านะคะหลังล้างหน้าเนี่ยค่อยๆเช็ดได้อย่างที่2คือตรงไหนที่เป็นผื่นนะคะหรือมีอาการแพ้ก็สามารถที่จะแปะตัวนี้ใช้เป็นมาร์กแปะไว้สักครู่หนึ่งเลยได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้ง3สูตรเลยสามารถที่จะใส่หัวสเปรย์ตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถสเปรย์ได้ระหว่างวันด้วยเช่นเดียวกันค่ะหวังว่าจะถูกใจนะคะสำหรับ3ผลิตภัณฑ์ที่นี้แนะนำในวันนี้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะผิวเร็วต่อสิ่งเร้าแล้วก็ผิวเซนซิทีฟมากๆนะคะสามารถใช้3ตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะสีและกลิ่นที่อยู่ในนี้เป็นสีจากธรรมชาติกลิ่นธรรมชาติ 100% เลยนะคะเพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้เลยหาซื้อที่ไหนนะหรอหาซื้อที่นี่เลยค่ะปิ้งนี่สะกดให้ดีๆนะคะ KORIKART นะคะมีทั้ง Facebook IG แล้วก็ Shopee นะคะแต่ว่านี่อยากจะแนะนำ Shopee มากกว่าเนาะเพราะว่ากดง่ายซื้อง่ายส่งเร็วพนักงานน่ารักใจดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีส่วนลดจาก Shopee ด้วยค่ะอย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะวันนี้พี่นี่ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย